แม่ แม่ รถไฟ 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 นี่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 ไฟ
รถไฟ รถไฟ รถไฟ
บูม บูม บูม
เรา สวัสดีทุกคน วันนี้อากาศดี เราไปเที่ยวที่ฟาร์มกันเถอะ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O ข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด E I E I O ตรงนี้ก็กาบกาบ ตรงนั้นก็กาบกาบ นี่ก็กาบนู่นก็กาบ ทุกๆที่ก็กาบกาบ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และข้างในฟาร์มเขาเห็น